รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมบัญชาชุมชัยเวชใน BTimes กันต่อนะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเราพูดถึงเรื่องของน้ำมันมะพร้าวซึ่งประเทศไทยนั้นก็ถือว่าอยู่ในฐานะแหล่งปลูกแล้วก็ส่งออกอันดับต้นๆของโลกแต่พอการแข่งขันมันเยอะคนเข้ามาเล่นมากราคาเองก็มีผลสิ่งสำคัญก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับเรากำลังพบว่ามะพร้าวลูกหนึ่งนอกจากจะผลิตได้ทั้งหมดแล้วยังเกิดเป็นนวัตกรรมอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
น้ำกะทิเนี่ย จะมีแคลอรี่สูงเพราะว่าน้ำกะทิ100กรัมจะมีไขมันประมาณ17กรัมพอไขมันเยอะแคลอรี่ก็เยอะใช่ไหมครับ
ถูก ถูก
แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยคือเนื่องจากผมเห็นวัตถุดิบเนี่ยคือผมสกัดไขมันออกมาแล้วก็กลายเป็นว่าพอเราทำมาเป็นโคโค่เกิร์ก็คือแคลอรี่จะต่ำแล้วก็มีโปรตีนเทียบเท่ากับ
ครับ อ่าฮะ
โยเกิร์ตจากนมวัวอย่างเงี้ยครับ
เราน่าจะเป็นรายแรกในเมืองไทยไหมครับที่ทำประเภทสินค้าอย่างนี้
ถ้าเทียบกับ coconut โยเกิร์ตนะครับ
อ่าใช่
แต่ว่าอันนี้คือโคโค่เกิร์ตคือทั้งโลกไม่มีใครทำแบบนี้ครับ
คุณพิสิทธิ์พูดถึงมะพร้าวทั้งลูกเลยทีนี้มันทำได้หมดเลยถูกไหมฮะอย่างที่บอกไว้ว่าที่ตั้งโชว์อยู่หน้าผมตรงนี้มันมาจากมะพร้าวหนึ่งลูก
ครับ ครับ หนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูกเนี่ยมันทำอะไรไปได้บ้างครับเนี่ยฮะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้
นะครับ ครับ ก็อย่างในส่วนของเราเนี่ยเราเริ่มมาจากน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมครับเราก็เอาเนื้อมะพร้าวมาสกัดไขมันออก
น้ำมันมะพร้าว อ่า อ๋อ
ก็คือไขมันก็คือน้ำมัน
น้ำมันละ
ครับก็ออกมาเป็นน้ำมันมะพร้าวเป็นสินค้าตัวแรกอันต่อมาก็เป็นอันนี้เป็น coconut cider vinegar
ไซเดอร์เลยฮะโอ
ครับ
้
ก็เหมือน apple cider vinegar
ใช่มันมีคุณสมบัติหรือมันมีความพิเศษยังไงครับ
ก็คือมีประโยชน์เหมือนกับ
อืม
apple cider เลยครับ
อ่า
มันจะมีกรด
ฮะ
acetic acid เนี่ยครับจะช่วยทำให้
อืมอืม
ย่อยอาหารได้ดีขึ้นขับถ่ายได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับครับ
ครับอ๋อกลายเป็น coconut cider
ใช่ ตัวล่าสุดเนี่ยเป็นตัวโคโค่เกิร์ตนะครับ
อืม
ก็คือโยเกิร์ตจากมะพร้าว
โยเกิร์ตจากมะพร้าวโอ้โหซึ่งทำโดยคนไทย
ครับ ใช่ครับ
จริงๆ Product ตัวนี้ในต่างประเทศมีไหมฮะ
ตัวนี้ในต่างประเทศก็มีครับก็มีแต่ว่าคือเขาจะเป็นในแง่ว่านำเข้าน้ำกะทิเพื่อเอาไปผลิตเป็นโยเกิร์ตที่นู่นอะไรเงี้ยครับแต่ของเราอ่ะก็เป็นนวัตกรรมที่ไม่เหมือนอันนั้นอีก
อ๋อ อ่าฮะ ครับ ไม่เหมือนอีก
ใช่คืออย่างนี้ครับน้ำกะทิเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
จะมีแคลอรี่สูง100กรัมจะมีไขมันประมาณ17กรัมพอไขมันเยอะแคลอรี่ก็เยอะใช่ไหมครับ
ถูก
พอเอาน้ำกะทิไปทำเป็นโยเกิร์ตก็กลายเป็นแคลอรี่ก็จะสูงครับ
อ๋อสูงอีกอืม
ใช่ แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยคือเนื่องจากผมเห็นวัตถุดิบเนี่ยคือผมสกัดไขมันออกมาแล้ว
อืม เอาไขมันมาแล้วอ่า
อ่าก็คือวัตถุดิบที่ทำโคโค่เกิร์ตเนี่ยก็จะมีไขมันไม่สูง
ครับ อ่า
แต่มีปริมาณโปรตีนอยู่เท่าเดิม
อยู่เท่าเดิมอ๋อ
ใช่ครับ ก็กลายเป็นว่าพอเราทำมาเป็นโคโค่เกิร์ตก็คือแคลอรี่จะต่ำแล้วก็มีโปรตีนเทียบเท่ากับ
ครับ อ่าฮะ
โยเกิร์ตจากนมวัวอย่างเงี้ย
นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของทางบริษัทเลยไหมฮะ
ก็เป็นนวัตกรรมครับได้รับเงินทุนสนับสนุน หลาย step จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ
โอ้เราน่าจะเป็นรายแรกในเมืองไทยไหมครับที่ทำประเภทสินค้าอย่างนี้
ครับ ถ้าเทียบกับ coconut โยเกิร์ตนะครับ
อ่าใช่
แต่ว่าอันนี้คือโคโค่เกิร์ตคือทั้งโลกไม่มีใครทำแบบนี้ครับ
นั่นสิครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินโคโค่เกิร์ตเนี่ยนะ
ฮะ
<laughs> ปกตินี่โยเกิร์ตนี่จะคุ้นหูกว่าโอ้ครับอย่างเช่นตัวเนี้ยทำมานานแล้วยังครับ
ฮะฮะ ประมาณสัก3 ปีได้
3 ปีแล้ว
ครับผม
มันเป็นของถามว่ามันเป็นของที่ใหม่มากไหมสำหรับผู้บริโภคโคโค่เกิร์ต
เป็นของใหม่ครับถ้าเป็นชาวต่างชาติอ่ะจะ
อืม
เหมือน expat ในเมืองไทยอย่างเงี้ยก็จะกินเหมือนว่าทานได้ง่ายกว่าถ้าเป็นคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเราก็เลยทำออกมาเป็นหลายรสชาติมีรสบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่เพื่อให้รสชาติ
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คุณเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
คุณเคยนี่คือทั้งลูกสามารถทำมาได้จนถึงขนาดนี้
ครับใช่
เป็นเพราะว่าคือจุดหนึ่งที่คุณพิสิทธิ์มองก็เพราะว่าเราต้องการนะฮะฉีกออกไปหรือพยายามที่จะทิ้งห่างในเรื่องการแข่งขันเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คือบริษัทเราเองเนี่ยเรามีทั้งส่วนที่เป็นผู้ผลิตและ ส่วนการตลาดนะครับ
ครับ
ก็คือในการผลิตอะถ้าเราสามารถลดต้นทุนโดยการใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่าที่สุดอย่างเงี้ย
อ่า อืม ครับ
มันก็จะไปส่งเสริมทางด้านการตลาดได้ด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะมีงบทำการตลาดได้มากขึ้นไปเพิ่มมูลค่า
การตลาด มากขึ้นอืม อ่าฮะ
ทำแพคเกจจิ้งดูสวยงามทำการตลาดได้มากขึ้นนี้ด้วยครับ
อืม อ๋อครับฮะห่วงไหมครับว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้การแข่งขัน
ฮะ
มันก็จะตามมา
คืออย่างนี้ครับเท่าที่ทำเนี่ยไม่ห่วงทำมองไปข้างหน้าอย่างเดียว
อ่า ครับ
<laughs> ไม่ค่อยสนใจคนอื่นเท่าไหร่นะครับครับ
<laughs> ไม่สนใจเลยอ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังคิดอะไรไปข้างหน้าตลอดเลย
ใช่เดี๋ยวเราก็มีออกมาเรื่อยๆครับ
อ๋อครับฮะ
ฮะนวัตกรรมที่มันใหม่กว่านี้อีกครับ
ครับ ของผู้ที่จำเป็นต้องพึ่งช่องทางใหม่ๆไหมครับอย่างเช่นการจะพูดคุยหรือการจะจัดจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่เพราะมันใหม่มากเลยเนี่ย
ตอนนี้ยังขายในช่องทางเดิมใน Modern Trade อยู่ครับ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ฮะ ครับ
คิดว่าผู้บริโภคคนรุ่นใหม่กำลังมองไหมครับว่าน้ำมันมะพร้าวจริงๆแล้วก็สามารถเข้ามาสู่ในกลุ่มที่เป็นพวกอาหารเพื่อสุขภาพได้
มองครับตอนนี้คือจะมีหลักการทานอาหารเพื่อสุขภาพหลายแบบอย่างเช่นคีโตอย่าง
ใช่ คีโตเนี่ยนะ
เงี้ยคีโตเขาจะให้ทานไขมัน
ใช่
เพราะว่าพลังงานจากไขมัน
ครับ
จะดีกว่าพลังงานจาก carb เพราะ carb ไปเปลี่ยนเป็นแปลงเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ย
เป็นน้ำตาลถูก
ใช่ครับอาจจะเป็นโชคดีของผม <laughs> ตรงพอดีครับ
ตรงไปพอดีนะโอ้แสดงว่าตลอดประสบการณ์
ครับ
16 ปีที่คุณพิสิทธิ์ทำมาถึงเนี่ยนะฮะจากเดิมมะพร้าวดั้งเดิมจนกระทั่งกลายมาเป็นมะพร้าวหรือน้ำมันมะพร้าวนวัตกรรมเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันให้อะไรเราบ้างครับ
คือให้ความรู้สึกภูมิใจมากกว่า
อืม
คือไม่ได้มองว่าตอบแทนเป็นรายได้จากบริษัทอะไรพวกเนี้ยก็คือเราภูมิใจที่สินค้าของเราเนี่ย
ครับ อืม
คือมีคนชื่นชม
อ่า
ฮะอันนั้นนะคือจะทำให้เราแบบ มีกำลังใจทำ
อืม
พัฒนาต่อไปอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยสำคัญที่สุด
อืม ในช่วงอย่างปีนี้ที่เราก็รู้กันดีใช่ไหมครับมีเรื่องโควิดก็เกิดเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็แล้วแต่เราเนี่ยมีสินค้าที่ออกมาเป็นแบบแนวสมัยใหม่
ครับ ครับ
ได้รับผลกระทบบ้างไหมครับ
มีบ้างแต่ไม่เยอะครับเพราะว่าจริง
อืม
ในของเราเนี่ยเราส่งออกค่อนข้างเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับและตลาดส่งออกอ่ะตอนนี้คือค่อนข้างดี
อืม ครับ อา อ๋อ
กว่า
อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณพิสิทธิ์คิดว่าน้ำมันมะพร้าวที่เราทำมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยถ้าถามตรงๆนะฮะ
ครับ ครับ
มันยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมอะ
จากเมื่อก่อนเรามะพร้าวมันเป็นแบบอาหารโบราณอะไรเงี้ยทำขนม
ครับ
เอาไปโรยขนมอย่างงี้ใช่ไหมครับคือเรามาทำให้กลายเป็นแบบอาหารสมัยใหม่เป็น Coco Curd เป็น coconut cider vinegar อะไรพวกเนี้ยในส่วนของเราเราก็จะมีสินค้าที่
อืม อืม
เอามะพร้าวโบราณเนี่ยเอามาทำเป็นสมัยใหม่อีกก็จะมีเดี๋ยวเราปีหน้าเราก็จะมีเป็น
อ๋อ
เหมือนซอสถั่วเหลืองเงี้ยครับเหมือนโชยุแต่ว่าทำจากมะพร้าวครับ
อะฮะ นี่คือเป็นตัวใหม่ที่พร้อมที่จะออกปีหน้า
ก็จะเป็นตลาดซอสเครื่องปรุงละ
ไปที่ซอสเครื่องปรุงแล้ว
ครับก็จะกระจายครับใช่ครับ
โอ้ครับโอ้โฮทำไมมะพร้าวมันถึงมหัศจรรย์ขนาดนั้นครับ
คือผมว่ามันมหัศจรรย์ตั้งนานแล้วไม่งั้นคนไทยจะปลูกทำไมต้องเป็นล้านล้านไร่ <laughs> ในอาหาร
เออ ใช่ไหมเออ
แกงทุกอย่างแกงเขียวหวานมัสมั่นแกง
อา
ขนม ปลากิมอะไรใส่มะพร้าวหมด
ใส่มะพร้าวหมดเลย
จริงๆมันมหัศจรรย์มาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
อื มครับครับ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้ามาเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยใช้ชีวิตแบบใหม่ด้วยให้ความสำคัญกับกลุ่มอาหารชนิดใหม่ด้วย
ครับ ครับ
มะพร้าวก็ยังตามมาผลิตได้
ใช่เราก็คือพัฒนาความมหัศจรรย์ให้มันเข้ากับ
อ๋อ อ๋อ
ตลาดสมัยใหม่
ครับครับถ้าอย่างงี้แล้วแสดงว่า
ครับ
ถ้าดูจากประสบการณ์ของคุณวิสิตโดยตรงเนี่ย
ครับ
ประสบการณ์แล้วก็นวัตกรรมการเรียนรู้พวกเนี้ยมันสำคัญที่สุดหรือเปล่าครับสำหรับการทำธุรกิจ
ใช่ครับก็คือจริงๆตั้งแต่แรกเนี่ยคือก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกคือไม่ได้เคยทำบริษัทธุรกิจอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า พอเราทำแล้วเราก็เห็นโอกาสใช่ไหมครับเราก็ทุ่มเทพัฒนาอะไรเงี้ยทั้งหมดประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเรียนรู้ว่า
อา
ถ้าเราตั้งใจทำ
ครับ
แล้วคือผมว่าง่ายๆเลยนะสินค้าเนี่ยเราทำแล้วเรา ลองใช้เราก็รู้ว่ามันดีไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ดีแล้วยังจะฝืนไม่ขายอะ <laughs> มันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยครับเราก็ต้องปรับปรุงให้มันจนดี
ใช่ครับ อืม อืม
แบบรสชาติดีแล้วรสสัมผัสดีทุกอย่างดีแล้วเราก็เริ่มขายคือหลังจากนั้น
อืม
feedback มันก็ ผม อาจจะไม่รู้ว่าอาจจะพูดง่ายไปคือผมว่ามันค่อนข้างง่าย
ครับ
ถ้าเราทำมันดีแล้วทำมันเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนี่นะครับเป็นมุมคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับกับคนที่คลุกคลีกับเรื่องของมะพร้าวซึ่งถือว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์ของประเทศไทยแต่ไหนแต่ไรวันนี้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับจากลูกที่เราทานแค่น้ำปกติมันกลายมาเป็นแม้แต่โคโค่เกิดที่เห็นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพิสิษฐ์วีระไวทยะนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Earthborn จำกัดในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับสวัสดีครับ